แต่ผมถามพี่ริวก่อนตั้งแต่พี่ริวยืนอยู่ตรงเนี้ยพี่ริวสัมผัสอะไรได้บ้าง
<laughs> เอาเลยเหรอ
เอาเลยไม่อันนี้ผมอยากรู้เพราะเมื่อกี้ท่านผู้ชมผมเนี่ย
เริ่มเลยเหรอ
ได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับแล้วก็พอพี่ริวลงจากรถตู้เสร็จปุ๊บก็มานี่เลยผมอยากรู้ว่าวินาทีที่พี่เหยียบตรงเนี้ย พี่ริวสัมผัสอะไรได้บ้างมันจะตรงกับข้อมูลที่ผมได้รับรู้หรือเปล่า
สิ่งแรกที่ลงรถมาแล้วสัมผัสได้เลยและอยู่กับเราณตอนนี้นะ
จ้ะจ้ะ
หลวงพ่อ
ผมว่าอะไรอ่ะ
ผมเห็นเป็นหลวงพ่อใส่แว่นแล้วก็ท่านมายืนรอผมเมื่อกี้ตรงนั้นระหว่างที่เรายืนคุยกันอยู่
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงถนนนี่แหละตรงกลางนี้เลยท่านอยู่นี่ก่อน
เอาตรงถนนนี่เหรอ
ยืนมองเราตั้งแต่เราลงมาแล้วล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้รูปใครอ่ะ
เอาละ อย่าบอกนะ อันนี้คือที่พี่ริวเห็นเฮ้ย
เอ้ยใช่แล้ว
ใส่แว่น
ใช่แล้ว
เชี่ย
ใส่แว่น
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อครับว่า วิญญาณของพระที่ใส่แว่นที่คุณริวสัมผัสได้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มถ่ายทำรายการก็คือท่านเจ้าอาวาสผู้ก่อตั้งสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้และสถูปอัฐิของท่านก็ได้ตั้งอยู่บริเวณพระนอนอย่างที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการครับ